เพราะว่าตอนนี้เราพร้อมขึ้นมาเยอะนะ ชาวบ้านก็รู้จักขอ <laughs> แทนที่เมื่อก่อนก็จะขอให้ราคาเพิ่มอย่างเดียวตอนนี้ก็มีความรู้มากขึ้นแล้วขอเครื่องอบแห้ง ขณะเดียวกันพวกเราก็ มีนัก วิจัยนักวิชาการที่เก่งขึ้นเยอะ เพราะไม่ใช่พูดแต่ทฤษฎีเท่านั้นเขาทำให้เห็นได้นะ ไอ้ที่ถามมาเรียนวิศวะไปทำไมกันนี่ไงเนี่ย เรียนวิศวะไปเพื่อจะทำไอ้นี่ขึ้นมา ก็ไม่ใช่แค่ไอ้นี่อย่างเดียวนะเรือก็ทำได้ รถถังก็ทำได้เวลานี้ปืนก็ทำได้ แล้วก็ที่ผมเคยพูดเอาไว้นะว่า พระจันทร์เนี่ยเราก็จะไปโคจรได้ในอีก 6-7 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องทั้งหลายก็ โปรดรอด้วยใจที่ตื่นเต้นดูความก้าวหน้าของประเทศไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับขออนุญาตถ่ายรูป
เดี๋ยวขอกล้องวชนะครับขอกล้องวชเนี่ยครับ ขอกล้องนะครับ1 2 3
โทษค่ะ ยิ้มได้นะคะ
ครับ
ขออนุญาตครับขอกล้องรูปนึงครับ ขออนุญาตครับผมครับ
1 2 3ครับ ขออีกครั้งครับขออีกครั้งนึงครับ1 2 3
เดี๋ยวเจอกันอีก